อ่ะเมื่อสักครู่นะลูกเราพูดถึงเรื่องของการเขียนความสัมพันธ์ไปแล้วก็ตอบได้อยู่หรอกนะครับเราเราก็จะนำความสัมพันธ์เมื่อสักครู่นี้แหละนะครับมาช่วยในการหาค่าที่เกี่ยวข้องนะครับในหัวข้อนี้การหาพจน์ใดๆของลำดับเรขาคณิต โอเค โดยหลักการที่จะนำไปใช้ในการหาพจน์ใดๆของลำดับเรขาคณิตนั้นเราต้องทราบก่อนว่าลำดับนั้นมันมีค่าอัตราส่วนร่วมเป็นเท่าไหร่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับค่า R ต้องรู้นะครับถ้าไม่รู้จะไม่สามารถหาพจน์ต่อไปได้นะครับ เขาอาจจะบอกมาตรงๆหรือเปล่าหรือว่าต้องให้เราไปหาออกมาก่อนก็ก็แล้วแต่คือยังไงต้องรู้นะครับ สิ่งที่ต้องรู้ต่อไปอีกก็คือต้องรู้พจน์ใดพจน์หนึ่งอย่างน้อยหนึ่งพจน์ล่ะ นะครับเพื่อที่จะเอามาใช้ร่วมกันกับค่า R ที่ได้นะครับเอามาใช้ยังไงก็เอามาใช้ผ่านความสัมพันธ์ระหว่างพจน์เมื่อสักครู่นี้ รู้ R รู้พจน์ใดพจน์หนึ่งใช้ความรู้เมื่อสักครู่เขียนความสัมพันธ์ระหว่างพจน์ที่เรารู้กับพจน์ที่เราต้องการหา โอเคนะครับ นี่คือหลักการ คราวนี้มาดูว่าเราจะใช้ยังไง จากหลักการสามข้อที่ว่ามาเมื่อสักครู่เนี่ย ตัวอย่าง จงหาพจน์ที่ห้าของลำดับเลขคณิตที่มีพจน์แรกและอัตราส่วนร่วมเท่ากับสามและสอง <coughs> ไม่เขียนความสัมพันธ์ก็ได้นะ ตอนนี้เรารู้พจน์ไหน เรารู้พจน์รู้ข้อมูลตัวไหนตอนนี้ รู้พจน์แรก พจน์แรกเป็นสามโอเคนะครับ พจน์แรก เอ หนึ่ง เป็นสาม R เป็นเขาบอกมา คราวนี้ถ้าสมมุติเราเขียนความสัมพันธ์ไม่เป็นเราก็ใช้ความรู้ก่อนหน้าเรื่องความสัมพันธ์นั้นน่ะก็คือ ใช้ลักษณะของลำดับเรขาคณิตเข้ามาช่วยก็ได้ มาหายังไงค่า R เป็นเท่าไหร่ตอนนี้ นั่นหมายความว่ามันคูณสองไปเรื่อยๆเราก็ทยอยคูณไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวจนกว่าจะเจอตัวที่ตัวที่ห้าก็ได้นะครับ โอเคนะแต่ก็อย่างว่ามันมันมันอาจจะช้านะครับ อ่ะสิ่งที่เราอยากทราบครับคือ เอ ห้า โอเคนะจงหาพจน์ที่ห้านั่นคืออยากรู้ว่า เอ ห้า เท่ากับเท่าไหร่ เราก็เขียนความสัมพันธ์ เอ ห้า เขียนเลย เอ ห้า กับ เอ หนึ่ง เนี่ย เอ ห้า เท่ากับ เอ หนึ่ง R ยกกำลังสี่เขียนออกมาได้อย่างนี้ ห้ากับหนึ่ง ห้ากับหนึ่งใช่ไหม ห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันสี่ ห้ากับหนึ่งห่างกันสี่นะนะครับ หรือก็คือเราคูณ R ไปสี่ตัว คูณ R ไปสี่ตัว จากพจน์ที่หนึ่งก็จะถึงพจน์ที่ห้าโอเคนะครับ ยังไม่ได้แทนค่านะ ยังไม่ได้แทนค่าคือเขียนความสัมพันธ์ไว้ก่อนลูก ต่อไป หลังจากที่ได้ความสัมพันธ์ตรงนี้ออกมาเราค่อยแทนค่าแทนยังไงบ้าง เอ ห้า ยังไม่รู้ติดไว้ก่อน เอ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ เอ หนึ่ง เป็นสาม R เป็น สองนะครับก็แทนค่านี่ เอ หนึ่ง นะเลขสามนี่นะวงเล็บนี้คือค่า R ยกกำลังสี่ สองยกกำลังสี่หาได้มั้งสองคูณกันสี่ตัว ได้เท่าไหร่ สองคูณกันสี่ตัว สอง สองเป็น สี่ แปด สิบหกนะครับสองกำลังสี่ได้สิบหกก็เป็นสามคูณสิบหกจับมาคูณกันซะนะครับก็จะได้ เอ ห้า ออกมาเท่ากับสี่สิบแปดเรียบร้อยนะครับ แทนค่าลงไป ให้ถูกแล้วก็คำนวณคำนวณออกมา <coughs> ตัวอย่างต่อมา จงหาพจน์ที่สี่ของลำดับเรขาคณิตที่มีพจน์แรกและอัตราส่วนร่วมเท่ากับสองและลบสี่ตามลำดับ ก็เหมือนเดิมครับแค่ เขียนความสัมพันธ์ให้ได้แล้วก็แทนค่าลงไปนะครับสิ่งที่รู้มีอะไรบ้าง พจน์ที่หนึ่งครับพจน์แรกเป็น พจน์แรกเป็นสองมีอัตราส่วนร่วม r เป็นลบสี่ อยากหาพจน์ที่ พจน์ที่สี่นะครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่โอเคนะเราก็ต้องเขียนความสัมพันธ์ระหว่างพจน์ไหนกับพจน์ไหน พจน์ที่หนึ่งกับพจน์ที่สี่เขียนได้ยังไง เป็นสามต้องเขียนให้เต็มด้วยนะลูก
A หนึ่งเท่ากับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ หนึ่ง เท่ากับ
A สี่เหรอ
A
A N
A ไม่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 สูตรก็ได้ลูกเขียนเลย
A สี่
เอ สี่ เท่ากับ เฮ้ยมันไม่เต็มดิ เอ สี่ เท่ากับ R ยกกำลังสามไม่ไม่ไม่ใช่แล้ว
อันนี้คือ N
A เอ สี่ เท่ากับ R ยกกำลังสามเราบอกอย่างนี้นะเมื่อกี้นะ ใช่มันต้องมี เอ หนึ่ง ด้วยมีตัวเริ่มด้วยโอเคนะ มันจะต้องเป็น เอ สี่ เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R ยกกำลังสาม <coughs> ยังยังยังไม่ได้แทนค่านะลูกแค่เขียนความสัมพันธ์ออกมาก่อน ไอ้เรื่องลบไม่ลบนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันมันเป็นลบสี่เดี๋ยวค่อยไปแทนนะครับแต่ตรงนี้เขียนความสัมพันธ์ออกมาให้ได้ นะ ไอ้ที่เราบอกว่าอะไรนะ พจน์ที่หนึ่งกับพจน์ที่สี่มันได้สามอะไรอย่างเงี้ย คือคือคือเราเข้าใจแต่ว่ามันต้องไปแทนค่าไปเขียนอะไรด้วยโอเคนะครับ อ่ะก็แทนค่าซะ เอ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ล่ะ เอ สอง R เป็น R เป็นลบสี่แทนค่าลงไป ลบสี่ยกกำลังสามลบสี่คูณกันสามตัว สามตัวนะไม่ใช่สามครั้งนะสามตัว ลบสี่คูณลบสี่ ไม่ใช่สามสี่สิบสอง ลบสี่คูณกันสามตัวลูกลบสี่คูณลบสี่สองตัวแรกก่อน ได้สิบหก สิบหกก็มาคูณกับลบสี่ต่อ เมื่อกี้สิบหก ใช่ติดลบ ลบหกสิบสี่เป็นลบด้วยนะลูกนะนะครับ ก็ค่อยเอามาคูณสองต่อก็จะได้ พจน์ที่สี่ออกมามีค่าเท่ากับ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับเรียบร้อย เอาบวกคูณลบเนาะโอเคไหมเอออันนี้มหนึ่งนะเนี่ยมหนึ่งมหนึ่งมหนึ่งนะครับ อ่าต่อไป <coughs> จงหาพจน์ที่หกของลำดับเลขโอ้ยใช่ ไม่ใช่เลขคณิตนะนี่นะเลขาเดี๋ยวครู ก๊อปมาครูลืมเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลขา ไหนอ่ะ มันเป็นเลขคณิตหมดเลยเดี๋ยวแก้กัน เมื่อกี้ครูก็ เลขา อ่ะโอเคแก้แล้ว อ่ะดูต่อครับดูต่อ จงหาพจน์ที่หกของลำดับเรขาคณิตนะครับที่มีพจน์ที่สี่และอัตราส่วนร่วมเท่ากับหกและสามตามลำดับ วิธีทำ เอ่อ รู้อะไรบ้าง จงหาพจน์ที่หกนั่นหมายความว่าพจน์ที่หกเราไม่รู้หรอกลูก รู้พจน์ที่สี่แล้วพจน์ที่สี่เป็นเท่าไหร่ พจน์ที่สี่เป็นหกรู้อะไรอีก รู้ R อัตราส่วนร่วมเป็น สามนะครับสิ่งที่อยากรู้ก็คือ เอ หก มันจะมีค่าเท่าไหร่ เราก็ต้องเขียนความสัมพันธ์ระหว่าง เอ หก กับ A เอ สี่ เอ หก กับ เอ สี่ นะลูก ไอ้ห่างกันสองเนี่ยตอบได้ไหมตอนนี้ตอบได้ครับแต่เราเขียนไม่เป็น เราต้องเขียนให้เป็น เอ หก เท่ากับ เอ สี่ อาร์ ยกกำลังสองนี่ต้องเขียนตรงนี้ออกมานะครับเขียนตรงนี้ออกมาให้ได้ จากนั้นค่อยแทนค่าลงไป เอ สี่ เปลี่ยนเป็นเลข หก R เปลี่ยนเป็นเลขสามนะครับสามยกกำลังสองได้ ได้เก้าก็เป็นหกคูณด้วยเก้าก็จะได้ค่า เอ หก หรือพจน์ที่หกออกมามีค่าเท่ากับ เก้า หก ห้าสิบสี่นะครับเรียบร้อย ต่อไป จงหาพจน์ที่สาม ของลำดับเรขาคณิตที่มีพจน์ที่ห้าและไม่ใช่และและอัตราส่วนร่วมเท่ากับหกร้อยยี่สิบห้าและห้าตามลำดับ รู้อะไร กระบวนการตั้งต้นต้องตั้งให้ถูกก่อนนะครับ เอ ห้า เรามี R ก็มีอยากรู้อะไร เอ สาม เราก็ต้องไปเขียนความสัมพันธ์ออกมาถ้าอยากรู้พจน์อ่ะ เอ ห้า เท่ากับ เอ สาม R ยกกำลังสอง เอ ห้า เท่ากับ เอ สาม คูณ R ยกกำลังสองคือเอา A เยอะๆนะไว้ทางเนี้ย เอ ห้า มาไว้ทางนี้นะครับเท่ากับ เอ สาม R ยกกำลังสอง <coughs> จากนั้นแทนค่าลงไป เอ ห้า เป็น หกร้อยยี่สิบห้า เอ สาม ไม่รู้ก็เขียนเป็น เอ สาม ไว้ R เป็น ห้า นะครับนี่ อะไรแทนได้ก็แทนแทนไม่ได้ก็ปล่อยไว้ ห้ายกกำลังสองเป็น ยี่สิบห้าใช่ไหม ก็จะได้ ยี่สิบห้า เอ สาม ถ้าถ้ามองออกตั้งแต่ต้นก็ไม่จำเป็นต้องไปย้ายข้างแล้วนะเลขอะไรคูณยี่สิบห้ามันได้หกร้อยยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตัวนั้นแหละคือ เอ สาม แต่ถ้าไม่รู้ก็ต้องผ่านกระบวนการแก้ตามที่เราเคยเรียนมาก็คือย้ายยี่สิบห้า ไปหารใช่ไหมนะครับ ก็หกร้อยยี่สิบห้าหารด้วยยี่สิบห้าอันยี่สิบห้าย้ายมาแล้วก็เหลือ เอ สาม นะครับ ครู ครูแค่พูดตามหลักการที่เคยเจอมานะคือว่าย้ายข้างจริงๆมันเป็นการอะไรนะ ย้ายข้างมันไม่ใช่หลักการคณิตศาสตร์ มันต้องบอกว่าอะไร หารด้วยจำนวนที่เท่ากันอะไรเงี้ย เออถ้าถ้าเต็มเต็มจริงๆก็คือคูณด้วยหนึ่งยี่สิบส่วนยี่สิบห้าทั้งสองข้างอะไรเงี้ย แต่เสียเวลาคูณไงสุภชัยไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเสียเวลาคูณเสียเวลาเขียนเนาะถ้าอย่างนั้นมันเสียเวลาเขียนเขาก็เลยบอกว่าเออย้ายข้างเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับเออย้ายข้างเลยลูกเลย ก็จะได้ เอ สาม ออกมาเท่าไหร่เนี่ยหารเสร็จยี่สิบห้าใช่ไหมครับเรียบร้อย โอเคนะ อ่ะก็จบครับอัดสองเนื้อหาที่ต้องเรียนสองคาบลงในคาบเดียวนะวันนี้ครูกลัวมันจะไม่ทัน นะครับ อ่ะเวลาที่เหลือก็ทำข้อสอบต่อก็แล้วกันนะครับ